อ่ะ บ่ต้องไปสนใจมัน หาหมาซื่อๆ เล่นอย่างเดียว บ่มีสาระ มันต้องมีสาระนำ คันเล่นก็ได้ เล่นแบบมีสาระ เล่นแบบมีการเรียนรู้ เล่นแบบมีการพัฒนา พัฒนาทางสมองขึ้น พัฒนาทางการเรียนรู้ขึ้น เล่นก็ให้มันได้ความรู้ อันนี้มันเล่นบ่ได้ความรู้แล้วมันอื้อๆอ้าๆอยู่เนี่ย แต่มัน เสียเวลาไปเปล่าประโยชน์เฮาพัฒนาเจ้าของขึ้น พัฒนาตัวเองพัฒนา สังคมอยู่นำกัน พัฒนา ห้องพัฒนาโรงเรียน พัฒนาหมู่บ้านต่อขึ้นไปฮอดพัฒนาประเทศชาติ พัฒนาเจ้าของ อยู่นำกันหลายคนก็ต้อง มีเป้าหมายเดียวกันมีจุดหมายเดียวกันเพื่อความ พัฒนาของเรา เพื่อความเป็น อิหยังล่ะ หลายๆคนร่วมกันก็เป็นองค์กรองค์กรอยู่นี่ก็เป็นโรงเรียนเอิ้นว่าเพื่อความเจริญของโรงเรียนนำก็เริ่มจากตัวเฮาแต่ละคนนี่ช่วยกันพัฒนาพัฒนาเจ้าของ พัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจสติปัญญา อารมณ์พัฒนาร่วมร่วมกันขึ้น ก็กลายเป็นโรงเรียนเบิดทุกคนนี่พัฒนา คันเฮาหยุดไปผู้หนึ่งการพัฒนาก็ช้าไปผู้หนึ่งหยุดไปสองคนก็พัฒนาช้าไปสอง เฮามีอยู่ร้อยกว่าคนคันไปพร้อมกันเบิดมันก็ไว การสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกัน การอยู่นำกันการ สามัคคีเป็นความสำคัญ สิเฮ็ดอีหยังก็ต้องสามัคคี เบิ่งแต่เขาเจ้าชุมนุมเขาเจ้าก็จ้างคนลงไปสามัคคีกัน อันนั้นทำบ่ดีปานใดมีพ่อมีแม่ก็บอกอย่าลงไป จะไปเห็นแก่เงินหลายกว่าความดี ให้เห็นความดีความสร้างสรรค์ความเจริญดีกว่าเงินกว่าคำ พวกเงินคำบ่ตายมันก็หาได้ จั่งซั้นบ่เป็นการพัฒนา การรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคน เล่ห์เหลี่ยมของ ผู้บ่หวังดี ก็เป็น สิ่งที่เราต้องพ้อขึ้นใหญ่ขึ้นเราต้องได้เห็น แต่ว่าพากันฝึกดีไว้เฮ็ดดีไว้ เราอยากได้ดีนำเขา ก็เฮ็ดดีให้เขาเขาก็เฮ็ดดีนำเรา เขาอยากให้เขายิ้มใส่เฮาก็ต้องยิ้มใส่เขา เขาไปด่าเขาเขาก็สิด่าเฮาตอบ คือกัน อยากได้หยังนำหมู่อยากเสียสละนำหมู่ ให้หมู่เสียสละเจ้าของก็ได้เสียสละก่อน เริ่มจากตัวเฮาก่อนอย่าไปคาดหวังว่าหมู่สิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ อัตหิอัตโนนาโถก่อน คันเฮาเฮ็ดแล้วหมู่บ่เฮ็ดก็เป็นความสมบูรณ์ของเฮาแล้ว อยากให้เขาไหว้เฮาก็ไหว้หมู่ตอบจั่งซี้ล่ะยามมื้อเช้าก็ไหว้กัน จั่งซี้ก็เป็น เล็กๆน้อยๆเอามาคิดมาอ่านเบิ่ง หาลางเทื่อก็ เก็บแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆมาเข้าตาไปไปบ่ได้ก็มี เห็นบ่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ขี้ฝุ่นขี้ลักเงียมันเข้าตา ขอนไม้มันบ่เข้าเด้ มันเข้าสองตาเท่านี้มันไปบ่เป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆเฮ็ดให้ งานใหญ่เฮาเสียจังซี้ล่ะ เฮ็ดให้โรงเรียนเฮาเสียเฮาก็ พอเฮ็ดอิหยังได้ก็เฮ็ดซอยกันเห็นได้ก็ซอยกันเขาขี้ใส่ส้วมไว้บ่แม่นขี้กูไปนำหาเจ้าของเบิดมื้อก็บ่เห็น จั่งซี้ก็บ่แม่น ล้าง ตัวใดมันบ่ดีบ่งามขึ้นคันคิดว่าโรงเรียนของเฮาองค์กรของเฮาเฮาก็ เฮ็ดอิหยังที่เพื่อมันการสร้างสรรค์ขึ้นดีขึ้น ความเจริญมันบ่ได้ว่าเจริญผู้เดียวบ่แม่นเจริญแต่มอนั่นมอนี่เขาก็มองเบิดโรงเรียนคือเก่า มอนี่คือดีแท้มอนี่คือเก่งแท้เขาก็บอกว่าการไปแข่งทักษะแข่งนั่นแข่งนี่กลับมาเขาก็ว่าโรงเรียนศรีแสงธรรม เขาบอกว่าห้องนั่นห้องนี้ได้รางวัลจังซั่นจังซี่ ผู้แพ้มาผู้ เฮ็ดบ่ดีมาบ่แม่นแพ้ในการแข่งขันผู้เฮ็ดบ่ดีมา หาเลาะหา แหแหนอยู่ในบ้านเขาก็ว่านักเรียนโรงเรียนศรีแสงธรรม ก็เสียมานำกันเบิดหมู่บัดดีก็ดีเบิดหมู่ จังซั่นก็คิดถึงหมู่ให้มากคิดถึงหมู่มากให้หลายคิดถึงโรงเรียนให้หลาย คิดถึงองค์กรเฮาให้หลาย เขาบ่ได้ย่องผู้เดียวดอกมื้อนี้ มานี่เขาบ่ได้ว่ามา หาผู้นั้นผู้นี้เขามาหาโรงเรียนเขามาเบิ่งโรงเรียนเขาบ่ได้มาเบิ่งผู้เดียวผู้หนึ่งผู้เดียวเขามาเบิ่งเบิดซุคนเขามาเบิ่งเบิดซุอย่าง มันดีผู้เดียวบ่ได้ มันเก่งผู้เดียวบ่ได้มันขี้ร้ายผู้เดียวมันก็บ่ได้คือกัน เสียมาผลกระทบเบิดทั้งทางดีทางลบทางบวกทางลบ ดีก็ส่งผลกระทบมาให้โรงเรียนเสียก็ส่งผลกระทบมาให้โรงเรียน เฮาสิเลือกเอาหยังเฮาอยากได้หยังโรงเรียนเฮาอยากได้ดีเฮาสิเฮ็ดให้มันเสียอยู่บ่ คิดขึ้นไปอีกต่อไปอีก การวางตัวการตั้งตัวให้มันชอบ การตั้งตนชอบอัตตสัมมาปณิธิแปลว่าการตั้งตนชอบ เป็นมงคลของชีวิตคันตั้งตนบ่ชอบก็เป็นอัปมงคล มันก็ง่ายๆการใช้ชีวิตก็บ่มีหยังหลาย ทักษะการใช้ คุณธรรมจริยธรรมเอามาฝึกฝนฝนเจ้าของมาสอนตัวเจ้าของก็บ่ได้ยาก ขึ้นอยู่กับว่าสิสนใจบ่ ว่าสิเบิ่งเจ้าของบ่สิสนใจเจ้าของบ่ คันสิปล่อยไปตามใจมักมันมักจะไปทางต่ำใจที่บ่ได้ฝึกฝนมันมักไปทางต่ำไปในทางบ่ดีไปทางกิเลสไปทางทางโลภทางโกรธทางหลง โกรธนิดๆหน่อยๆก็เป็นสาเหตุแห่งการโกรธนิดๆหน่อยๆก็เป็นสาเหตุแห่งการโลภ เห็นเล็กๆหน่อยๆก็อยากหอมมาใส่เจ้าของเห็นนั่นอันนี้ก็ เป็นความโลภความโกรธ ความหลงนี่ก็หลงความคิดเจ้าของหลงความเห็นเจ้าของหลงตัวเจ้าของหลง โดยที่บ่มีคุณธรรมกำกับก็กลายเป็นความหลงขึ้นไป นี่ก็แม่น ทางบ่ดีเบิด ฮู้แล้วว่ามันบ่ดีก็ลดออกละออก เลิกลดละเลิก ถอยออก เอา เตรียมเข้าห้องซะบัดเนี่ย